สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น แข็ง
ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ ในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ เจอกันที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 9:30 น.โดยประมาณนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มวันใหม่นะครับ ของวันจันทร์วันต้นสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็ต้องเอาพระ ครั้งดังๆ หายากๆมาแบ่งปันกันชมเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมีพระที่ต้องบอกเลยว่าเป็นสุดยอดของพระเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องนะครับ นั่นคือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ วันนี้ผมเอามาให้ดูกันนะครับ เพื่อนๆต้องดูให้จบนะครับ วันนี้ไม่ได้มาแค่องค์เดียวมา2องค์เลยนะครับ และเป็นสุดยอดของพระจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นพระที่หลายๆท่านนะครับ ในวงการพระก็ดีใฝ่ฝันนะครับ ต้องบอกเลยว่า ถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ท่านจะต้องเสียใจเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับอ้าวมาพร้อมแล้ว ชมกันครับ นะครับ ก็ พระที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่เห็นหน้าจออยู่ขนาดนี้นี่คือ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยต้องบอกเลยเห็นไหมครับ ที่เขาบอกว่าพิมพ์ทรงถูกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าบางคนเขาบอกเฮ้ยองค์นี้พิมพ์ไม่ถูกองค์นี้เกจินะครับ ท่านจะสังเกตง่ายๆเลยเห็นไหมคำว่าพิมพ์ทรงถูกท่านดูดิครับ ดูเกศครับ ดูองค์พระครับ ดูสัดส่วน เห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนเลยเห็นไหมครับ เนี่ยคือพระแบบเดียวกันเห็นไหมครับสององค์นี้คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการง่าย ๆ คือที่เขาบอกว่าดูพิมพ์พระก่อนเนี่ยคือหลักการที่สำคัญจริง ๆนะครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวมาแกะดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แกะดูองค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้เป็นพระวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่องค์นี้มีการชำรุดนะครับ หักซ่อมนะครับ แต่ว่าชำรุดแล้วหักซ่อมได้ดีมากนะครับ ต้องบอกว่าซ่อมดีมาก นี่คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ต้องใช้ความพิถีพิถันในการแกะนิดนึงนะครับ พระ มีมูลค่าสูงนะครับ ต้องเห็นไหม แล้วองค์นี้เป็นหลังกระดานด้วยนะครับ เป็นหลังแบบเขาเรียกว่าหลังไม้กระดานกดนะครับ อ่ะ เวลาเราหยิบพระสมเด็จขึ้นมานะครับ เราจะต้องบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยสำคัญที่สุดคือพิมพ์ทรง นะครับ ผมเคยไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์ทรงคือเส้นซุ้มนี่นะครับ คมชัดนะครับ เส้นซุ้มคมชัดฐานคมชัดนะครับ องค์ที่ติดชัดๆนะครับ จะมีเส้นแซมนะครับ เส้นแซมแต่องค์นี้เห็นลางๆเห็นไม่เยอะ เนื่องจากพระเนี่ยมีการใช้นะครับ แล้วผิวเปิดนะครับ พระมีการใช้แล้วผิวเปิดนะครับ แต่พิมพ์ทรงยังมีความชัดเจนเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูพร้อมๆกันนะครับ ต่างสภาพนะครับ แต่แบบเดียวกัน ต่างสภาพนะครับ องค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหองค์นี้ตลับทรงด้วยนะครับ ตลับหนักอึกเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับต้องค่อยๆ ใช้ความพิถีพิถันในการแกะนะครับ โอเค นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ไซส์ของพระนะครับความเท่านะครับ ความไซส์ของพระเนี่ย พิมพ์ของพระเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยพระพิมพ์ถูกนะครับ พระพิมพ์ถูกหนึ่ง นะครับ เส้นเห็นไหมครับ เส้นซุ้มมีความคมชัดนะครับ ต้องบอกพระองค์นี้เนี่ย ชำรุดนะมีเนื้อแค่นี้ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้เอาตรงนี้ซ่อมไว้นะครับ ด้านบนเนี่ยไม่มีนะครับ พระองค์นี้ไม่หักนะครับ แต่มีแค่นี้ นะครับ พระมีแค่นี้ พระมีด้านบนเนี่ยเขาเอาเนื้ออื่นมาโป๊ไว้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการซ่อมแบบโบราณนะ ซ่อมไม่ดีนะครับ อ่ะ เพื่อนๆดู นะครับ เอาสิ่งที่เราเห็นก่อน สิ่งที่เราเห็นนะครับ หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยเห็นไหมคุณสังเกตเส้นซุ้ม เห็นไหมครับ เส้นซุ้มคม ใหญ่ ลึกนะครับ คมใหญ่ลึกนะครับ และผมบอกว่าเฮ้ยดูวงแขนเห็นไหมครับ ผมเคยบอกทุกครั้งว่าวงแขนด้านนี้จะตื้นกว่าด้านนี้ นะครับ เห็นไหมด้านนี้ตื้นกว่า ด้านนี้ลึก แต่ลึกแต่แขนเล็กเห็นไหมครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะเห็นไหมเห็นไหมเขาเรียกว่าทรงถูกเห็นไหมครับ ทรงถูกนะครับ อันนี้คือพระพิมพ์ถูกนะครับอ่ะ หลังมาดูหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ อันนี้ดูหลังก่อนดูหลัง หลังของพระมีลักษณะที่ต่างกันนะครับ อันนี้เป็นหลังเรียบแบบมีการใช้ มีการฝน มีการอะไร แต่ว่าอันนี้หลังเป็นกระดานเลย เป็นร่องเลย เป็นร่องกระดานกดเลยนะครับ ลักษณะนะครับ พอเป็นร่องกระดานกดแบบนี้เนื้อมันจะแน่น มันก็จะไม่มีรูแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีรูของการหดตัวของมวลสารแบบนี้นะครับ แต่ถ้าอันไหนไม่แน่น มีก็มีน้อยเห็นไหมครับ มีแค่นิดหน่อยนะครับ อ่ะถ้าไหนนะครับ แต่ที่บอกว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับเขาบอกสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้สมเด็จบาง แต่หนาก็มีเห็นไหมแต่ลักษณะในการ หดตัวของข้างเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับแล้วสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจะตัดตรงเห็นไหมครับนี่หดตัวเห็นไหมครับ มีการหดเห็นไหม อันนี้เนื้อไม่ใช่ของเขานะครับเห็นไหม เห็นไหมครับหดข้างแล้วสมเด็จนะถ้าดูกันจริงๆนะครับ ข้างเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะมันจะงุ้มลง ตรงนี้นะครับส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบนั้นงุ้มลงนิดหน่อย นะครับนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เสมอไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อ ผมให้เริ่มดูองค์นี้ก่อนองค์นี้เป็นพระที่มีเนื้อความจัดจ้านมากเมื่อกี้ผมบอกเรื่องพิมพ์ทรงไปแล้วนะครับถ้า ชัดๆนะครับมันจะมีเส้นซ้อนเส้นแซมใต้นี้ เยอะนะครับแต่ว่านี้มันต้องบอกว่าพระผิวมันเปิดนะครับพระผิวเปิดอ่ะโอเค เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับเวลาส่องเข้าเนื้อสมเด็จนะครับ ท่านจะเห็นที่เขาบอกว่าเนื้อตุบตับเห็นไหมครับเนื้อเป็นก้อนๆนะครับเป็นก้อนๆนะครับมีเม็ดแดงครับเม็ดแดงนี่ชัดเจนเลยนะเม็ดแดงเม็ดนี้เห็นชัดๆเลยเม็ดแดงเม็ดนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าเป็นเม็ดที่ผม ซื้อสมเด็จมาแล้วอันนี้ผมว่าชัดที่สุดอันนี้เป็นเม็ดแดงแบบของ ส่วนผสมของซุ้มกอเลยนะ พระกำแพงนะพระกำแพงนะ เห็นไหมครับ มีการหดตัว นะครับเห็นไหมมีเม็ดที่เขาบอกเม็ดพระธาตุจริงๆไม่ใช่เป็นมวลสาร นะครับ มีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับมวลสารออกจะเป็นก้อนๆนะครับเป็นก้อนๆตุบตับเขาเรียกว่าภาษาเซียนเขาเรียกว่าตุบตับ นะครับ นี่คือความมัน นะครับมีเศษไม้เล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับเศษไม้ นะครับเศษไม้เราจะเห็นนะครับเป็นรอยหดตัวด้วยนะครับเป็นรอยหดตัวด้วยนะครับ นี่คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่พระเนี่ยพระองค์นี้หักครึ่งนะครับ หักครึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ องค์นี้เหรอถ้าไม่หักเหรอครับองค์นี้ผมว่า20 ล้านเกิน ต้องมีถึง25 30 ล้านนะครับองค์นี้นะถ้าไม่หักครึ่งนะ ดูนะครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ชัดเจนนะครับมีแล้ววัดระฆังเนี่ยเขาจะตัด ก็ต้องบอกว่าเขาจะมีการตัดชิดซุ้มนะครับชิดซุ้ม ที่ผมบอกว่ามีชิดนะครับความชิดของซุ้ม นะครับแต่ก็แล้วแต่ครับอาจจะมีออกมาได้นะครับเป็นแต่บางวัดระฆังจะตัดตรงลงไปแต่ถ้าบางขุนพรหมจะตัดระบันบานออกนะครับนี่คือสไตล์วัดระฆังนะครับ เห็นไหมครับ แม่ความจัดจ้าน พอหยิบข้างดูนะครับเราดูข้างนะครับของสมเด็จนะ โอ้คุณดูรู นะครับโพรงที่มันเป็นการหดตัวนะครับโอ้โหเนื้อนี่ตุบตับมาก นะครับพระองค์นี้ถูกอยู่ในหนังสือสมเด็จวัดระฆังด้วยนะครับ องค์นี้เป็นพระองค์ดาราองค์หนึ่งนะครับที่อยู่ในหนังสือสมเด็จวัดระฆังนะครับที่ทางนิตยสารพระท่าพระจันทร์ได้ทำไว้นะครับแจกในงานประกวดงานไหนสักงานผมจำไม่ได้ นะครับ องค์นี้เนื้อมันมากนะครับองค์นี้อยู่ในหนังสือนะครับองค์นี้เป็นองค์ดารานะครับ ต้องบอกว่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยไม่ได้ใครก็มีได้นะครับ เป็นพระที่ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับง่ายกว่านะครับรางวัลที่หนึ่งง่ายกว่า เห็นไหมครับ การหดตัวต่างๆ ทรงพิมพ์นะครับทรงพิมพ์สำคัญที่สุดนะครับนี่เนื้ออีกหนึ่งองค์นะครับ หนึ่งองค์ องค์นี้เป็นพระที่มีการใช้แล้วเนื้อหนึกแน่น เนื่องจากพระน่าจะมีการใช้มาอย่างโชคโชนเลยทีเดียวนะครับโชคโชนเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพระเนี่ยด้านบนเนี่ยเนื้อเติมเข้ามานะครับ ไม่ใช่ของเขานะครับโอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น เนื้อด้านบนนะครับ มีแค่นี้นะครับนี่มีแค่นี้ นะครับ เวลาจับแล้วมือสั่น <laughs> เวลาส่องเข้าไปไหมครับ เนื้อเป็นก้อนเลยไหมครับ มวลสารเนี่ยเป็นก้อนนะครับ มีโพรงนะครับ มีโพรงนะครับ มีเม็ดขาวเป็นก้อนๆเม็ดขาวเม็ดดำนะครับ เศษไม้ นะครับของมวลสารนะครับ เป็นโพรง นะครับ บางช่วงที่เป็นเนื้อแบบมีการใช้เขาเรียกว่าเนื้อเน่า นะครับ ก็จะแน่นแน่นหนึกนะครับ องค์นี้เป็นพระซึ้งนะครับ ซึ้งมากนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเห็นไหม เป็นรูหดตัวของมวลสาร เนี่ยเป็นหดตัวเลย เห็นไหมครับ เห็นจะจะเลยเนื้อเป็นก้อนๆก้อนๆเลยเม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงพวกนี้มีเยอะไม่ได้นะครับ มีแค่พอประมาณนะครับ เนี่ย พวกนี้มีแค่พอประมาณ มีเยอะไม่ได้ นะครับ มีเยอะไม่ได้ เพราะมีเยอะไม่ใช่สมเด็จแล้วนะครับ มีแค่พอประมาณนะครับ แค่พอประมาณนะครับ พระนี้มีเนื้อนี้เนื้อไม่ใช่ของเขานะครับข้างบน นะครับ นะครับข้างๆนี่โอ้โหข้างๆนี่สไตล์การตัดแบบวัดระฆัง ปริครับ ปรินะครับ เป็นโพรงนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เห็นปริเป็นโพรง เนื้อตุบตับมากนะครับสำคัญนะครับที่สุดนะครับ ของวัดระฆังนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะ สำคัญที่สุดของวัดระฆังคือขนาดขององค์พระพิมพ์ทรง นะครับ พิมพ์ทรงขนาดขององค์พระนี่สำคัญกว่าอย่างอื่นใดทั้งนั้นนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหานะครับ ลักษณะขององค์พระ ต้องประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ต้องประมาณนี้เลยนะครับ ต้องประมาณนี้เลยนะครับ นี่เท่ากันเลยนะเนี่ยผมวางให้เห็นนะ วางให้เห็นจะๆเลยนะ เราจะนับจากเส้นซุ้มนี้นะครับ อันนี้ตัดเหลือล่าง อันนี้ก็ตัดชิดล่างเห็นไหมครับ ถ้าเหลือล่างปุ๊บเนี่ยจะเป๊ะเลย แต่ถ้าเราวางอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนจะขึ้นมานิดหนึ่งเห็นไหมครับ แต่ถ้าวางอย่างนี้เป๊ะเลยไหมครับ ลอยเห็นไหมนี่เนี่ยตรงเนี้ย เราเห็นตรงนี้นะ ตรงนี้ไหมมันจะงุ้มงุ้มนิดหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมครับนิดหนึ่งนะครับเนี่ยซุ้มใหญ่ เส้นหนานะครับ เกตนี่เป็นไงเกตการเกตนะครับ เกตจะสะบัดเอียงนิดๆนะครับ องค์พระจะคล้ายๆเอียงเล็ก ๆนะครับ เล็กๆนะครับ เอียงนิดๆนะครับ เป็นมิติของพระนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับ ผมบอกนะครับว่าใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับ ทุกสภาพ ไม่ว่าจะบิ่นแตกหักนะครับ หรือว่าแชมป์นะครับ สตาร์ทตั้งแต่หลักล้านถึงหลักหลายๆสิบล้านนะครับ ใครมีนะครับ ติดต่อผมได้ใน ID Line เลยนะครับ TONE 84 ตัว อย่าลืมนะครับ นี่คือนี่ด้านหน้านะครับ แล้วให้ดูด้านหลังนะครับ ก่อนไป นะครับ ก่อนที่จะปิดภาพนะครับ สไตล์หลัง นะครับพระสไตล์ข้างนะครับ บิดนิดๆนะครับนิดๆไม่เยอะนะครับ ยินิดๆให้ดูนะครับเห็นไหม นิดๆนะครับเห็นไหมโอเค นี่คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับใครมีพระแบบนี้นะครับผมรับเช่าทุกสภาพนะครับรับเช่าทุกสภาพไม่ว่าจะเหลือเศษเหลือเสี้ยวเหลือนิดเหลือหน่อยผมรับเช่าหมดหรือสวยแชมป์ก็รับเช่านะครับตั้งแต่หลักล้านผมบอกเลยว่าถ้าพระมีครบชิ้นเต็มองค์นะครับผมรับเช่าตั้งแต่หลักล้าน5 1 ล้าน5 ล้าน10 ล้าน15 ล้าน20 ล้านแล้วแต่ความภาพความสวยงามนะครับจนเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆตามความสวยงามนะครับถ้ายิ่งสวยยิ่งแพงนะครับพระยิ่งสวยยิ่งสมบูรณ์ยิ่งแพงราคามาคุยกันมาว่ากันได้นะครับใครมีสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แบบนี้ดูง่ายๆชัดเจนเป็นของตกทอดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะขายผมนะครับส่งมาได้ใน ID Line นะครับ TONE 84 ตัวใส่ at sign ด้วยนะครับหรือเอาหน้าจอนะครับโทรศัพท์มาสแกน QR code นะครับแล้วเปิดลิงก์ใน Line ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับมาเจอผมได้ที่ T Amulet Studio นะครับที่ผมไลฟ์สดที่นี่นะครับวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะไปหาผมพันทิพย์ก็ต้องวันอังคารวันศุกร์2วันเท่านั้นถ้าวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสผมอยู่ที่สตูดิโอเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับยังไงก็ถ้ามาก็นัดกันในไลน์ก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ทั้งทาง YouTube และทาง Facebook Fanpage นะครับวันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนครับสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับโปรโมชั่นของหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่ม2มาแล้วครับ ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับ นะครับผู้ที่จะคิดว่าเป็นการลงทุน ผมจัดโปรโมชั่นชุดพิเศษซุปเปอร์ VIP เลยนะครับท่านจองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่ม2นะยอดนิยมนะชุดโปรโมชั่นคือ5เล่ม ผมแถมนี่ครับ เล่ม1 1เล่มทันที เล่ม1เนี่ยตอนนี้มูลค่าเล่ม1 6,000 บาท ผมแถมให้เลยนะครับให้แค่100ชุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีหนังสือเนี่ยนะครับประมาณ100กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ท่านหมดไม่ได้ผมมี100ชุดนะครับ สต็อกนี้เป็นสต็อกชุดแรกนะครับไม่ได้พิมพ์เสริมนะเป็นสต็อกชุดแรกนะครับ5เล่ม 12,500 บาทนะครับ5เล่ม 12,500 บาทและแถมหนังสืออันนี้1เล่มทันทีเล่ม1 1เล่มทันทีท่านจะไปหาที่ไหนครับไม่มีอีกแล้วรีบจองนะครับโปรโมชั่นมีแค่ หมดแล้วหมดเลยโปรโมชั่นมีแค่100เล่มหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเอาแค่100ท่านแรก100ท่านแรกเท่านั้น5เล่มนะครับ5เล่ม 12,500 บาทแถม เล่มหนึ่งเล่มนะครับและถ้าท่านจองปกติเนี่ยจะบวกค่าส่งเล่มละ300 5เล่มบวกค่าส่ง500ครับทั้งหมดเลยพร้อมส่งเลยนะครับทักเข้ามาเลยครับทักเข้ามาเลยทักเข้ามาตามรหัสเลยนะครับ E24 E24 กดมาเลย E24 ใส่รหัสมาเลยครับ E24 แล้วจำนวนกี่ชุด1ชุด2ชุด3ชุดสำหรับนักลงทุนเท่านั้นผมบอกให้ลงทุนหนังสือผมยังไงก็กำไรผมการันตีได้เลยนะครับโอเคครับรีบจองเข้ามาแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028